ปฏิรูปการศึกษาเป็นเรื่องใหญ่ครับ มีการพูดกันเกือบทุกวงการ แต่ว่า action จะมาจากไหน แผนปฏิรูปเสร็จแล้วหรือยัง วันนี้ผมมาจับเข่าถามประธานคณะกรรมการอิสระเพื่อการปฏิรูปการศึกษาครับ อาจารย์จรัสสุวรรณเวลา อายุ 86 แล้วครับปีนี้ แต่ว่ายอมรับ Mission Impossible ภารกิจนี้ใหญ่หลวงนัก ต้องทำให้สำเร็จ ผมถามว่าเมื่อ Mission Impossible แล้วจะทำได้หรือไม่ อาจารย์จรัสบอกผมว่ามันเป็น Mission Impossible แต่ไม่สำเร็จไม่ได้ เพราะมันหมายถึงอนาคตของประเทศชาติ มาฟังชัดๆครับว่า ถ้าจะปฏิรูปกันจริงๆเนี่ยการศึกษาของประเทศต้องไปทิศทางไหน มีการวิเคราะห์และมีแผนด้วยครับ มี Action Plan วันนี้จะมาถามท่านอาจารย์จรัสว่า Action Plan นี้คืออะไร สังคมทั้งสังคมต้องร่วมกันครับ ตระหนักอาจารย์บอกว่าเอาไม้หันอากาศออกเป็นตระหนกได้เวลาที่คนไทยต้องช่วยกันตระหนกเพื่อปฏิรูปการศึกษาให้ได้ครับ อาจารย์จรัสมอง Mission Impossible นี่ จากนี้ไปต้องทำอะไรบ้าง ใครต้องทำอะไรบ้างดีกว่า
จากจุดนี้ไปที่เราทำมาเนี่ยเรากำลังดูว่ามีทุกข์เป็นอย่างไร แล้วสาเหตุของทุกข์คือสมุทัย
ครับ
แล้วก็พยายามบอกว่านิโรธเนี่ยมันอย่างที่ว่าเนี่ยไม่สำเร็จไม่ได้เที่ยวนี้
ครับ
จะทำอย่างไรก็กลายเป็นตัวมรรค
หนัก
ที่ต้องเกิดขึ้นมรรคเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนใหญ่
ครับ
ไม่ใช่ปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆทั้งหลายปรับเปลี่ยนใหญ่อย่างไร
ครับ
ปรับเปลี่ยนใหญ่เนี่ยจะมองไปถึงอนาคตไกลๆ5 ปี 10 ปีว่าจะเปลี่ยนอย่างไรเพราะเปลี่ยนทันทีทันใดเนี่ยมันคงไม่สามารถแก้ทั้งระบบได้
ครับ
แต่เมื่อจะทำระยะยาวก็จำเป็นต้องเอาอะไรให้มันเกิดขึ้นทันทีทันใดในเวลานี้
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เสนอพระราชบัญญัติทั้งหลายไป
อืม
เพื่อจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตัวอย่างเช่นสถาบันหลักสูตรและการเรียนรู้
ครับ
มีคนกำลังตะลุมบอลกันเพื่อจะบอกว่าตรงนี้คืออย่างไรและอะไรทำอย่างไงครูแทนที่ครูจะบอกว่าฉันไม่ตรงวิชาครูวิชาอะไรก็ได้ก็ควรจะสอนได้สอนระดับไหนก็ยังได้ถ้ารู้ว่าครูต้องสอนยังไง
ครับ
เนื้อหาสาระมันหาได้อยู่แล้ว
เออ
เพราะฉะนั้นเขารู้วิธีเข้าดิจิทัลเข้าไปใน Google อินเทอร์เน็ตอะไรเขาก็หาความรู้ได้
ครับ
เฮ้ยปฏิเสธว่าฉันสอนไม่ได้ดิมันไม่ได้แล้ว
ต้องเรียนรู้ที่จะสอนสิ เพราะว่าทุกวันนี้มันมีข้อมูลเด็กๆหาเองได้ อยู่ที่ครูเองจะเป็นไกด์
ครูก็ต้องหา
ใช่
ครูก็หาพร้อมไปกับเด็กก็ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ
ใช่
digital literacy
ครับ
คนที่เขาสอนคนที่จะมาเรียนเนี่ยส่วนหนึ่งหรือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนใน generation หน้านะ
ใช่
ซึ่งไม่เหมือนยกตัวอย่างเรื่อง digital literacy
ครับ
รุ่นเราเนี่ยอ่านหนังสือ เราเปิดหนังสือแล้วเราเปิดเป็น บทไหนเราสนใจเราอ่านบทนั้น
ครับ
แต่เด็กสมัยนี้มันมากกว่านั้น
อืม
มันสามารถจะจิ้มได้
ครับ
จิ้มแล้วก็บอกว่าได้อะไรขึ้นมา
ใช่
เด็กชั้น แค่ 4-5 ขวบมันก็จิ้มได้แล้ว
ใช่
แล้วมันจิ้มไปอยากได้การ์ตูนมันก็ออกมาได้
ครับ
การ์ตูนนี้ไม่ชอบมันก็จิ้มอีกอันหนึ่งได้เพราะฉะนั้นทางเลือกของมันมีเยอะมาก
ครับ
แล้วก็ข้อมูลที่ออกมาเนี่ยเป็นข้อมูลที่ไม่ใช่ตัวอักษร
อืม
มันมีทั้งภาษา ทั้งภาพ
ใช่
ทั้งเสียงทั้งการเคลื่อนไหว
ครับ
มีอารมณ์ของคนด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นการสื่อสารเนี่ยมันเปลี่ยนเด็กสมัยใหม่นี้ความสามารถมากกว่านั้นเยอะเลย
ใช่ ครับ
ยกตัวอย่างที่ โรงเรียนราชสีมา
อืม
วิทยาลัย
ครับ
ครูให้นักเรียนมัธยม เขียนเรื่องพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9แต่ไม่ใช่เขียนเป็นบทความ
ครับ ครับ
เอารูปมาประติดประต่อกัน และใส่เคียงคำบางคำเท่านั้น
อืม ครับ
ไอ้นี่มันคือมีมไอ้ที่มันออกมาในลักษณะของการสื่อสารความคิดของท่านเอง
ครับ
ออกมา และคนดูเนี่ยก็ไปดูแล้วก็เขาคิดอย่างไร คนดูก็คิดอีกอย่างยังได้เลย แต่เป็นการสื่อสารระหว่างคนในยุคหน้าที่มันจะต้องเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นไปอยู่ที่เดิมแล้วยังเน้นอยู่ที่หนังสือไม่ใช่คำตอบ
อืม ใช่
แต่แน่นอนความรู้ตัวพื้นฐานมันจำเป็นจะต้องมี
ครับ
นี้ที่พูดถึงดิจิทัลแพลตฟอร์มเพื่อการเรียนรู้เนี่ย หนังสือทั้งหลายมันใส่ลงไปมันได้ทั้งนั้นอะ
ใช่
ทีนี้ทำอย่างไรให้เด็กยากจนที่อยู่ในท้องถิ่นเนี่ย
อืม
สามารถทำตรงนี้ได้
ครับ
เด็กจำนวนหนึ่งสามารถเข้าถึงมือถือได้
อืม
ไอ้สมาร์ทโฟนเนี่ยนะ
ใช่ครับ
แต่ว่า บางคนอาจจะยากจน ถ้ายากจนเนี่ยผมคำนวณแหละว่า ถ้าเราทำดีๆไอ้สมาร์ทโฟนเนี่ยมันราคา 3,000 บาท
อืม
ราคาที่พอใช้ได้อะนะ
ใช่ครับ
10 3 อัน 10,000
ครับ
แสนหนึ่ง 30 ล้านหนึ่ง 300ถ้าสมมติว่าใครบริจาคให้สตูล300
ครับ ครับ
อันก็1 ล้าน แล้วก็เอา50เนี่ย
ครับ
ไปไว้ที่ห้องสมุด
ใช้ส่วนรวมได้
นักเรียนยืมเนี่ยไม่ใช่ยืมหนังสือแต่ยืมสมาร์ทโฟนไป แล้วคุณเลือกจะเรียนอะไรก็ได้ตรงไหนก็ได้
ครับใช่
มันมีอยู่ในนั้นเป็น
อืม
เล่มโตเท่าไหนก็ได้
ครับ
เราอยากให้เรียนภาษาอังกฤษเรียนภาษาไทยเรียนคณิตศาสตร์มันอยู่ในนั้นได้หมดเลย
ใช่ใช่
ซึ่ง คำตอบของการปฏิรูปคือเอาความรู้ไปสู่นักเรียนให้ถึงนักเรียนให้ได้
อืม
ให้นักเรียนที่นั่นเรียนได้กับ พอๆกับนักเรียนที่อื่น
ใช่
โรงเรียนขนาดใหญ่โรงเรียนดีๆเนี่ย
ครับ
แน่นอนต้องมีคนเข้ามาช่วย
อืม
นี้วิธีการช่วยก็ต้องทุกฝ่ายช่วย
ครับ
แล้วก็เรื่องของหลักสูตรเป็นตัวไปช่วยการเปลี่ยนแปลง
ครับ
เรื่องแพลตฟอร์มจะเป็นการที่ต้องเข้าไปช่วย นี้เรามีแพลตฟอร์มอยู่เยอะ
อืม
แต่แพลตฟอร์มทั้งหมดยังไม่ถึงเด็กที่เราต้องการ ก็เลย
ยังไม่ถึง
ไอ้เด็กข้างล่างมันไม่ถึงหรอก
ตัวเด็กยังไม่ถึงเขา
ต้องทำการเป็นพิเศษเพื่อให้ถึงเด็กพวกเหล่านั้นคือเป้าของแพลตฟอร์มแห่งชาติเที่ยวนี้
อืม
เสนอให้ดิจิทัลแพลตฟอร์มเพื่อการเรียนรู้แห่งชาติ
ครับ
แล้วก็ท่านรัฐมนตรีธีรเกียรติ ตั้งกรรมการแล้วเพื่อจะมา คิดดูว่าจะทำตรงนี้อย่างไร
รัฐมนตรีเอาด้วยนะครับ
ท่านเอาด้วยเลย
อืม
ท่านตั้งกรรมการให้
อืม
แล้วก็คำตอบเนี่ยน่ากลัวจะเป็น PPP
PPP ใช่ private
Public Private Partnership ที่จริงมันควรจะเป็น
public
Social Enterprise
ใช่ครับ
แต่กฎหมาย Social Enterprise ยังไม่ออก
อืม
ในขณะนี้เนี่ย ถ้า Public กับ Private ไปร่วมกันซึ่งหลายหลาย Private ตั้งใจจะช่วยการศึกษาอยู่แล้ว
ก็พร้อมเพียงแต่ว่าไอ้กลไกมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับมันก็เข้ามาร่วมกันตรงไหน P Public กับ P ไอ้
Public เนี่ย
private ร่วมกันเนี่ย
ต้อ ง safeguard ไอ้ประโยชน์ของสังคมประโยชน์ของเด็ก
ใช่
แล้วก็ บางส่วนมันอาจจะไม่ตัวกำไรแต่ว่ามันน่าจะจัดการได้โดยที่ถ้าแพลตฟอร์มมันใหญ่พอ
ครับ ครับ
ผู้ใช้มากพอเนี่ย
ครับ
มันสามารถจะเดินของมันเองได้
ครับ
เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยก็เลยมองไปที่ว่า Public Private Partnership ถ้าบริษัทใหญ่ๆหลายบริษัทมารวมกันทำกิจการร่วมเดี๋ยวนี้มันทำได้แล้ว
ได้แล้วครับ
และกิจการร่วมนี้มาร่วมกับภาครัฐ
ครับ
ภาครัฐก็ให้
อืม
การสนับสนุนต่างๆให้ ส่วนใหญ่แล้วเป็นการปลดล็อกนะความจริงไม่จะทำอะไรเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ ใช่
ปลดล็อกอย่าไปกันเขาเท่านั้นเอง
ถูกต้อง
ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยก็จะเกิด
อืม
สมมุติว่ามีหนังสือที่จะพิมพ์ส่งไปตอนนี้ไม่ต้องพิมพ์เราใส่ไปในนี้เลย
ใช่
เด็กจะเปิดเท่าไหร่ก็ได้
ครับ
ระดับไหนก็ได้
เปิดเมื่อไหร่ที่ไหนก็ได้อยู่ที่บ้านก็ได้
เด็กอยากจะเรียนลึกแค่ไหน
ก็ได้
เหมือนอย่างเด็กที่สตูลที่บอกว่าเขาพบฟอสซิลเนี่ย
ครับ
เขาเปิดดูได้เลยไปถึงนั่นนะเด็กประถมเนี่ย
ครับ
บอกเลยว่านี่ชื่อภาษาอังกฤษของไอ้ตัวหอยตัวนี้คืออะไร
ใช่ใช่
ว่าหินนี่มัน350ล้านปีมาแล้ว
ครับ
มันค้นลึกจนนั่นได้
อืม
ทีนี้วิธีคัดเลือกผู้อำนวยการโรงเรียนของเราเดี๋ยวนี้เนี่ยเรามีเกณฑ์ตรงกลาง
เออ
และทุกคนที่จะเป็นผู้อำนวยการต้องมาสอบเอาและขึ้นบัญชีนี่คือสภาพ
เออ
นี้เวลาโรงเรียนว่าง
ครับ
มันก็โรงเรียนอาจจะไม่ตรงที่เขาอยากไป
ครับ
ที่น่าประหลาดใจมากคือเด็กที่มันทำอย่างนี้นะ
ครับ
ในที่สุดมันสอบโอเน็ตชนะ
เออ
มันเท่าระดับชาติ
เออ
เพราะว่าเด็กมีความอยากเรียนรู้
ครับ
เหตุความอยากเรียนรู้คือจุดตั้งต้นแต่เราบอกให้เด็กท่องหนังสือ
อืม
อ่านในหนังสือและท่องมันไม่น่าสนใจเท่าไหร่
ไม่ได้ ไม่ได้ครับ
เพราะฉะนั้นคำตอบนี่มันกลายเป็นคำตอบที่ว่า
อืม
คืนศรัทธาให้กับเด็ก
ครับ
คืนศรัทธาให้กับครู
อืม
เราไปที่อ่างขางนะครับ
ครับ
เด็กที่อ่างขางบอก ขอเรียนภาษาอังกฤษเด็กประถม ทำไมต้องเรียนภาษาอังกฤษถาม ก็มันมีนักท่องเที่ยวไปอ่ะ
เขาอยากจะคุยกับนักท่องเที่ยว
ถ้าเขารู้ภาษาอังกฤษเขาได้รายได้มากขึ้นอ่ะ
ชัดเจนมาก
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของ อาชีวะเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ประถมนะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เพราะฉะนั้น เขาเองเขารู้และเขาอยาก
ครับ
แต่เขาเข้าไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึง
เพราะฉะนั้นจำเป็นปฏิรูปให้ความรู้เนี่ยเข้าไปถึงคน
ครับ
ทั้งถึงเด็กถึงประชาชน
ครับ
เรื่องของเด็กปฐมวัยที่เป็นเด็ก 2-3 ขวบเนี่ย
ครับ
ความรู้ต้องไปถึงปู่ย่าตายายความรู้ถึงไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครอง
ครับ
คนที่ดูแลชุมชน
ครับ
เพื่อจะให้ปรับตรงนั้น เห็นการกระจายความรู้คือคำตอบใหญ่
ครับ
แล้วก็ปรับความรู้จากการใช้เนื้อหาสาระเป็นตัวคำตอบ
ครับ
มากลายเป็นว่าต้องสร้างความสามารถในการที่จะใช้ความรู้
ครับผมคุยกับครูใหญ่โรงเรียนต่างจังหวัดแห่งหนึ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ศรีสะเกษ เขาต้องการที่จะสอนให้เด็กเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้ครูผู้อำนวยการโรงเรียนนักเรียน200คนเองเล็กๆต่างจังหวัด บอกว่าแต่ว่าไม่มีงบประมาณ ผมถามว่าทำยังไงแกบอกว่าแกต้องทอดผ้าป่า เพื่อจะระดมเงินจากชาวบ้านจากศิษย์เก่าอะไรเนี่ยนะ แล้วก็ได้เงินมาก็ถึงจ้างครู ประกาศจ้างครูเนี่ยและสอนภาษาอังกฤษ conversation นะไม่เน้นเรื่องไวยากรณ์ด้วยนะทันสมัยพอสมควรแต่ว่า ต้องดิ้นรนมากเลย ผู้อำนวยการโรงเรียนเล็กๆในต่างจังหวัดบ้านนอกเนี่ยนะต้องดิ้นรนต้องใช้ วิสัยทัศน์ตัวเองเพราะว่าไม่ได้รับ support จากข้างบนเท่าไหร่
อันนี้มีตัวอย่างเยอะเลย ที่หางดงมีอยู่โรงเรียนหนึ่ง นักเรียนที่อำเภอเนี่ยเข้าไปเรียนในเมืองหมดเลยมันเดินทางไม่ไกลนักกันนะ
ใช่ใช่
นักเรียนเขาลดลงไปเหลือ 200-300 คน
ครับ
นี้ผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากอบจ. ให้ดำเนินการ
ครับ
เขาสอนเด็กเนี่ยสอนภาษาอังกฤษตั้งแต่แรกเลยเด็กพูดภาษาอังกฤษได้เลยนะ เด็กที่อยู่ในอำเภอแทนที่จะส่งลูกไปโรงเรียน
ครับ
ในเมืองมาเรียนที่นั่นตอนนี้นักเรียนเพิ่มขึ้นเป็นพัน
อันนี้นี่คือแต่ว่านี่มันอาศัยความริเริ่มความ ต่อสู้ของครูใหญ่ที่ท้องถิ่นไงมันไม่ได้มาจากนโยบายทำไมนโยบายระดับสูงถึงไม่ลงไปช่วยเขา
นโยบายระดับสูงปกติจะให้ไปตัวกันเขาบังคับเขานั่นคือปัญหา
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นในโครงการต่างๆอย่างโครงการประชารัฐเนี่ยยันออกมาชัดว่าความเป็นผู้นำของ ผู้อำนวยการโรงเรียนคือตัวเอกตัวหนึ่ง
แล้วมีจริงนะไม่ใช่ไม่มีนะถ้าเปิดโอกาสถ้าบอกว่าคุณคิดเลยคุณทำเลยเนี่ย
ทีนี้วิธีคัดเลือกผู้อำนวยการโรงเรียนของเราเดี๋ยวนี้เนี่ยเรามีเกณฑ์ตรงกลางและทุกคนที่จะเป็นผู้อำนวยการต้องมาสอบเอาและขึ้นบัญชีนี่คือสภาพนี่เวลาโรงเรียนว่าง
ครับ
มันก็โรงเรียนอาจจะไม่ตรงที่เขาอยากไป
ครับ
แต่ว่าระบบมันบังคับว่าเขาต้องไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ตรงนี้จะแก้ไหมฮะการปฏิรูปครั้งนี้จะแก้ตรงนี้ไหมครับ
ถ้าเป็นพื้นที่นวัตกรรม อย่างที่สตูลเนี่ย
ครับ
การที่จะโยกย้ายมันอยู่ในเขตอยู่ในพื้นที่ความจริงระบบมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เออ
แต่วิธีการเนี่ยเรามาสร้างไอ้ตัว ไอ้วิธีการข้างบนขึ้นมาเพื่อจะไปกำกับตรงนั้นแล้ววิธีการมันไม่ตรง
อืม ใช่
จะเลือกผู้เป็นผู้นำในทำอย่างไร
เออ
ตอนนี้ถ้ามันมี สมดุล
ครับ
เช่นมีสมัชชาการศึกษาจังหวัด
ครับ
มันก็จะเป็นตัวทวงว่าผู้อำนวยการดีไม่ดีแค่ไหนใช่ไหมคนไหนควรจะก้าวหน้าคนไหนควรคุณไม่ไหวแล้วคุณควรจะเปลี่ยน
ใช่ครับ สมัชชานี้น่าจะมีผู้ปกครองด้วย
ครับ
มีภาคประชาคมสังคมด้วยที่จะมาช่วยกันประเมินว่าเออโรงเรียนไหนเป็นยังไงความต้องการเป็นยังไงไหมครับ
ที่เราคิดคือ อันนี้ต้องมีความหลากหลาย
อืม
ต้องมีความคล่องตัวเพราะมันแล้วแต่พื้นที่จะใครเข้ามาอยู่ตรงนั้น
ครับ อืม ใช่
แล้วก็ มีบทบาทบางส่วนบทบาทในการสนับสนุนเนี่ย
ครับ ครับ
มีตัวอย่างเยอะเลย ที่เขา
ใช่ โรงเรียนที่ผมพูดถึงนี่นะเขาบอกว่า อยู่ดีๆเราไปรับครูมาสอนภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าครูคนนั้นนะไม่มีใบประกอบวิชาชีพครูก็ไม่ได้ฉะนั้นเขาก็เลยไม่เรียกเป็นครูเรียกเป็นวิทยากร ซึ่งอันนี้ก็ต้องอาศัยตัวผู้อำนวยการเองที่ต้องคิด
แต่
แหวกกฎนะ
นี่ละคือตัวที่กำกับจากข้างบน
เออ
กำกับจากข้างบนมีอะไรไหมคนที่เป็นครูจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพครู
เออ
แต่นี้พอไปดูอาชีวศึกษาดิ
ครับ
มันก็เดือดร้อนทันที
ใช่
เพราะคนที่ทำธุรกิจทำไอ้โรงงานทำอะไรอะไรทั้งหลายที่สำเร็จแล้วนะไม่มีประกอบ
ไม่มีใบประกอบครูหรอก
แล้วบอกให้เขามาเรียนวิชาครูมันไม่ใช่เรื่องอะ
ไม่ใช่
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นปัญหา
ครับ
เขามีปัญหาอีกอันหนึ่ง คนที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนี่ต้องไม่ไปประกอบอาชีพผู้บริหารใบอนุญาตผู้บริหาร
เอาต้องอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง
สถานศึกษาอีกใบหนึ่ง อีกใบหนึ่ง ส่วนนี้ก็เราบอกว่า ต้องทำตรงนี้ให้ยืดหยุ่น
ใช่
ส่วนไหนที่จำเป็นก็ว่าไป
ครับ
แต่ไอ้ส่วนที่ไม่จำเป็นเนี่ยไม่ใช่เอาไปบังคับให้กลายเป็นสิ่งต้องทำ
ใช่ ครับ
ถ้า ธุรกิจเขาอยากจะสร้าง โรงเรียนอาชีวะขึ้นที่ของเขาเนี่ย
ครับ
แล้วก็ ผู้อำนวยการโรงเรียนนั้นจะต้องมาได้รับใบอนุญาตมันเป็นยังไง
เป็นไปได้ยังไงใช่
มันเป็นยังเรื่องอ่ะ เขาก็ต้องอุปโลกและตั้งโนมินีขึ้นมาเพื่อจะไม่เข้าระบบ
ถูกต้อง ใช่
มันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่คำตอบ
ใช่อืม
เพราะฉะนั้น การยืดหยุ่นที่ระบบข้างบน
อืม
ให้มันสนองกับความจำเป็นที่เป็นจริง
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น
ครับ
ตอนนี้ไอ้เรื่องนี้นะเราใส่ไว้ในแผนว่าในแผนเนี่ย
อืม
ปรัชญาหลักการของกฎหมายเนี่ย
ครับ
ก็จะให้ความยืดหยุ่น
อืม
ให้มันถูกต้องตามผู้ใช้มากกว่า
ใช่
รัฐบาลก็พูดอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
กฎหมายมันต้องตามผู้ที่ ต้องใช้กฎหมายนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยก็ จะออกมาอยู่ในแผนว่าจะไปร่างต่อ
ครับ
ในแผนการศึกษา แผนการพัฒนาประเทศด้านการศึกษา
ครับ
จะมีการแก้กฎหมายที่มีอยู่จำนวนหนึ่ง
ครับ
จะมีการสร้างกฎกระทรวงใหม่ขึ้นมาเพื่อจะปรับให้มันเข้าสู่รูปเนี่ย
ครับ
อันนี้จะเป็นอันที่ทำ
อืม
ตอนนี้กรรมการเหลืออยู่10 เดือน ก็จะยกร่างบางอย่างไว้เพื่อจะเป็นเหตุผล แต่บางอย่างเนี่ยจะกำหนดไว้ว่าไปย่างกันต่อ
ครับ
ใน พระราชบัญญัติที่เรายกร่างเนี่ย เนื่องจากว่ามันต้องมีการดูแลเรื่องนี้อย่างดี ต้องมีข้อมูลอย่างดี ก็เลยเสนอให้มีกรรมการ นโยบายการศึกษาแห่งชาติ เป็นกรรมการระดับสูงที่นายกเป็นประธานเอง
ซึ่งจะอยู่เหนือกระทรวง
เหนือกระทรวง เพราะการศึกษามันอยู่ที่กระทรวงศึกษาอยู่ที่กระทรวงแรงงาน อยู่ที่กระทรวงพัฒนาสังคม อยู่ที่มหาดไทย ขณะนี้มันคือ super board แต่ super board มันเป็นการชั่วคราวที่รัฐบาลทำ
ใช่
งั้นตอนนี้จะ เรียกว่า legalize มันให้มันเป็นองค์กรจริง ๆ ตามกฎหมาย
ครับ
แล้วตรงนั้นเนี่ยอันหนึ่งที่ต้องมีคือข้อมูล
อืม
ขณะนี้เนี่ย Data เรื่องการศึกษาเนี่ย มันขาดวิ่นและไม่จริง ทั้งต้องทำตรงนี้ให้ได้
ครับ
ต้องสร้างคนขึ้นมาทำ analytics ที่ analyze data
วิเคราะห์ให้ได้
และให้เกิด strategic intelligence เราไม่มี intelligence
ไม่มี
ไอ้วิธีการทั้งหลายที่เกิดขึ้นมันด้วยไอ้คิดเอาเอง มันจะต้องมีไอ้ strategy เรื่องของไอ้ข่าวกรองที่จะว่า policy ควรจะเป็นยังไง อันนี้จะ build in เข้าไปในนั้น ในกรรมการนโยบาย
ข้อมูลยุทธศาสตร์นะเชิงยุทธศาสตร์นะครับไม่ใช่ข้อมูลเฉยๆไม่รู้มาทำอะไร
ครับ มันต้อง analyze ก่อน แล้วถึงของ UN มันมีระดับข้อมูลและระดับ analytics
ใช่
ซึ่งประเทศไทยหา analytics ยากมากเลย
ยาก
ยังไม่ได้สร้างตรงนี้
ไอ้ science data scientist ก็ยังน้อยมากใช่ไหมครับ
นี่ คนเหนือจาก analyst เนี่ยก็คือทำให้มันเป็น strategic
ถูกต้อง
ไอ้นี่คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น มันถึงจะสามารถแก้ปัญหาทั้งหมดที่มีอยู่ได้ เราแพ้เวียดนามมาชัด แพ้มาเลเซียเนี่ยชัด ประเทศที่เกิดขึ้นมาใหม่ คืออย่างฮ่องกงหรือไต้หวัน
แต่ว่ามีคนไทยเก่งๆอยู่ต่างประเทศเยอะที่พร้อมจะช่วยนะผมเคยคุยเนี่ยซึ่งผมเชื่อว่าอาจารย์สามารถระดมได้เลยนะ ผมคุยผ่านทาง Facebook Live เนี่ยเด็กไทยเก่งๆอยู่ Google อยู่ Amazon อยู่ที่ต่างๆบอกว่าอยากจะช่วยประเทศ
นี่คือวิธีที่ เกาหลีก็ทำ
ครับ
จีนก็ทำไต้หวันก็ทำทุกแห่งก็ทำอย่างนี้ทั้งนั้นนะ
ใช่
ที่จะเอาคนของเราซึ่ง หลายคนเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็
ครับ
เจริญรุ่งเรืองนะ
ครับ
ลูกก็โตแล้วอะไรเงี้ยพร้อมที่จะกลับมาช่วยชาติ
ใช่แล้วเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินทองนะ เขาบอกเขาอยากจะช่วยตรงนี้เราจะระดมยังไงมันไม่มีกลไกของรัฐที่จะไปคุยกับพวกเอกชนก็มีแหละ
ที่ร้ายกว่าเนี่ย คือไม่มีสนามบินลง
ไม่มีที่ลงก็
สนามบินปิด สนามบินปิด
ใช่ไหม
บอกว่าให้กลับไปที่มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยไม่รับ
ไม่รับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าจะมาเป็นคู่แข่งจะเป็นอะไรไม่รู้จิปาถะ
ใช่ใช่
นี่คือสภาพ
เออ
เพราะฉะนั้นต้องปรับตรงนี้อย่างแรงเลย
ครับอันเนี้ย
ไอ้สิ่งที่ต้องแก้ไขมีอยู่เยอะ
ใช่
โอกาสมันมีแต่ว่ามันไม่รู้จะแก้ไง
ครับเพราะผมคิดว่ามันก็เป็นจังหวะที่ดีแล้วล่ะ ที่จะเขย่ากันขึ้นมาเอกชนต้องเข้ามาแล้วก็อย่างอาจารย์ประสบการณ์อย่างเงี้ยอาจารย์ก็เข้ามาแล้วก็มาพูดกันตรงไปตรงมาไม่ต้องเกรงใจใครเพราะว่าอาจารย์ก็ไม่ต้องเกรงใจใครละ
อายุขนาดนี้แล้ว
ประสบการณ์ อาจารย์ขนาดนี้แล้วนะใครจะว่าไงวะก็ช่างไม่ช่วยไม่ได้แล้วเว้ยนะแต่ว่าอาจารย์ถือว่ามาช่วยชาติจริงๆอ่ะผมมองว่าเนี่ยไอ้ปฏิรูปการศึกษาเนี่ยมันต้องทำ อยากให้พูดเรื่อง การแข่งขันเมื่อสักครู่ที่เราเห็นแต่จะให้เน้นหน่อยว่าตอนนี้เราแพ้ประเทศไหนบ้าง
เราแพ้เวียดนามมาชัด แพ้มาเลเซียเนี่ยชัด ประเทศที่เกิดขึ้นมาใหม่คืออย่างฮ่องกงหรือไต้หวัน วันก่อนนี้ที่แสดงเรื่องของ ranking เนี่ย
ครับ
เขาเข้าไปอยู่ใน ranking มากมายเลย
ครับ
ของเรา1 ใน 1,000ของเอเชีย มหาวิทยาลัยของเรา150 100กว่าโรง
ครับ
เข้าไปอยู่ที่8นะ แต่มาเลเซียนี่เข้าไปเป็นมากกว่าเราเยอะเลย
ของเราแค่8แห่ง
ครับ
มาเลเซียนี่เป็น10 มั้ง
คือเป็น 10กว่า
ครับ
แล้วก็ฮ่องกงซึ่งเป็นประเทศที่เพิ่งเกิด
อืม
เพิ่งเปิดเรื่องของตัวเองขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ก้าวลิ้วเลย
อืมอืม
ไต้หวันก็เข้ามาเยอะ
ครับ
นี่ไต้หวันเนี่ยก็วิธีหนึ่งเขาก็ import คนของเขาเองคนจีนที่อยู่ต่างประเทศกลับเข้ามาไต้หวันเยอะเลย
ใช่ อืมอืม
นั่นคือไอ้สิ่งที่ท่านว่า
ครับ
มันจะต้องมีกลไกในการจัดการทำ
ครับ
ในส่วนนี้เนี่ย
อืม
จำเป็นอย่างยิ่งเลยที่ต้องปรับ
ในอาเซียนเองเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่
ที่ต่ำกว่าเราคืออินโดนีเซียเท่านั้น
อินโดนีเซียเท่านั้นเหรออ้าวเขมรลาว
เมื่อกี้ไม่ทันที่ดูวันก่อนนี้ที่โชว์แล้วนะ
ใช่
เขมรลาวนะไม่ต้องนับหรอก
อืม
แต่ว่า เขมร ถ้าเราอยู่เฉยๆเนี่ยเขมรจะแซง
ใช่
เขมรประกาศแล้วนะ
ครับ
ว่าจะเปิดมหาวิทยาลัยอาเซียน
โอ้
เพราะว่า
เออ
ถ้าก็เปิดมหาวิทยาลัยอาเซียนเอาอาจารย์มาจากที่ต่างๆเพื่อจะทำมหาวิทยาลัยนั้น
ครับ
รับนักศึกษามาจากทุกประเทศในอาเซียน
อืม
และสอนให้มันได้ระดับที่ดี
ครับ
มันก็เป็นได้ใช่ไหม
เป็นไปได้
มันจัดการอยู่ที่การจัดการแท้ๆเลย
ใช่
เมืองไทยยังไม่ได้คิดเลยว่าท่านอยากจะมีมหาวิทยาลัยระดับอาเซียน
ความจริงไทยนั่นแหละควรคิดที่สุดเพราะว่าเราอยู่ตรงกลาง แล้วเราก็เปิดกว้างแล้วเราก็สามารถระดมคนก็อยากมาอยู่เมืองไทยอาจารย์เก่งๆทั้งหลายทั่วโลกก็อยากมาเมืองไทยทำไมไม่มีใครคิดหรือ มันยากขนาดนั้นเหรอ
ไม่น่าถึงขนาดนั้น
ใช่
บางสาขา เช่นวิศวะ
ครับ
ที่สาขาชัดๆนี่คือแพทยศาสตร์
เออ
ที่จริงแล้วเนี่ยเราเปิดเป็นอาเซียนเนี่ยสบายมากเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ทุกคนอยากจะมาเรียนที่นี่
ครับ
อยากจะมาดูเรื่องการศึกษาการก้าวหน้าของเราแล้วเอาไปใช้ประโยชน์เราทำได้เลย
ครับ ทำไมถึงไม่ทำ
เรา ประเทศไทยเนี่ย ไม่เคยรู้สึกว่าฉันต้องแข่ง
อ๋อนี่คือปัญหานะ
นี่คือปัญหา ตอนที่มาเลเซียเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยตอนเกิด ranking ออกมาใหม่ๆนะ
ครับ
ผมไปเขาเชิญผมไปด้วยแล้วไปนั่งอยู่นี่ ผมรู้สึกเลยมาเลเซียโกรธนะโกรธว่าทำไม ranking เขาเป็นอย่างนี้ เพราะมหาวิทยาลัยมาลายากับมหาวิทยาลัยสิงคโปร์เนี่ยมันมหาวิทยาลัยเดียวกันเดิมนะ
ใช่
แล้วมันแยกจากกันและสิงคโปร์ไปเลี้ยวเลยแล้วมาลายาไม่เป็น
ใช่ เออ
ที่มันโกรธ
เขาทนไม่ได้นะ
เขาแล้วโกรธใครมันก็โกรธตัวเอง
ใช่
ก็ทั้งระบบเลยเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลย เป็นปีที่เขาแยกอุดมศึกษาออกจากกระทรวงศึกษาธิการ
อื
ปีใกล้ๆกับของเราที่เอากระทรวงอุดมเข้าไปร่วมกับกระทรวงศึกษา
ม ครับ
และตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเขาแซงเราไปลิ้วเลย
เขาขึ้นเรื่อยๆนะ มันมาจากแรงผลักดันรัฐบาลเอกชน และ คือสังคมที่ไม่ยอมแพ้ใช่ไหมว่าเฮ้ย ranking เราแย่อย่างนี้เรา ต้องก็ต้องโกรธ ต้องตระหนกไม่ใช่ตระหนักอย่างเดียวตระหนก
รู้สึกว่ามหาวิทยาลัยไทยเนี่ย
ครับ
โกรธอะไรขึ้นมาบ้าง
ไม่มีเลย
จาก ranking นี้ไม่รู้สึกเลยอ่ะ เราคิดอยู่ที่ในประเทศไทย ทีนี้พอมองดูประเทศไทยนะความจริงแล้วเนี่ยเรามีในน้ำอุดมสมบูรณ์ เราอาหารเราทำได้
ครับ
ทรัพยากรธรรมชาติมีพอ
ครับ
เราอยู่ตรงกลางของ Southeast Asia เลยนะ
ใช่
เราเป็นประเทศมา700 ปี
ครับ
เรามีสถาบันดีๆทั้งหมดเลยที่มีอยู่และทำไมเราแพ้
มันสบายเกินไปไหม เราอยู่ใน comfort zone มากเกินไปไหม
นั่นแหละคือตัวคำตอบ
ใช่ไหม
ว่า comfort zone แล้วมาเลเซียที่ว่ามันโกรธนี่คือมันยกออกจาก comfort zone ได้
ใช่
งั้นมหาวิทยาลัยทั้งหลายต้องออกจาก comfort zone ระบบทั้งหลายต้องไปจัดการให้มี comfort zone
อืม
ให้หลุดออกจาก comfort zone ให้ได้
ใช่ใช่
นี่คือการปฏิรูปอุดมศึกษา
อืม เรื่องปฏิรูปการศึกษาเรื่องใหญ่แน่นอนนะครับฟังอาจารย์จรัสแล้วจะเห็นนะครับว่ามีบทวิเคราะห์มีแนวทางปัญหาอุปสรรคและทางออก พรุ่งนี้ต้องมาฟังต่อครับเพราะว่า ภาระ การช่วยกันปฏิรูปการศึกษาเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนครับพรุ่งนี้กาแฟดำค่ำนี้ มาคุยกับอาจารย์จรัสในฐานะเป็นหัวหน้าทีมใหญ่ของการปฏิรูปการศึกษาครั้งนี้ครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ